สวัสดีครับ วันนี้พี่อเล็กนะครับ มาที่อาณาจักรรถแต่งซิ่งนะครับ ของ อีซูซุสยามซิตี้นะครับ สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับตมสองหกสองนะครับ ด้านหลังพี่อเล็กนะครับ สังเกตเห็นนะครับ โชว์รูมปรับปรุงใหม่ล่าสุดนะครับ สวยงามทันสมัยนะครับ เดี๋ยวพี่อเล็กนะครับ จะพาทุกท่านนะครับ ไปชมรอบๆบริเวณด้านหน้านะครับของโชว์รูมนะครับ ด้านขวามือนี้นะครับอ่ามาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ด้านขวามือนะครับ อันนี้เป็นรถ มิว เอ็กซ์ นะครับ มีแต่งเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ ก็คือเป็นชุดแต่งนะครับของ S Sport นะครับ กระจังหน้าสีดำเดินเส้นตัดขอบด้วยสีแดงนะครับ และตัวนี้ก็คือลิ้นนะครับ ตรงชายกันชนด้านท้ายด้านล่างนะครับ เดินด้วยสีดำแล้วก็ตัดเส้นด้วยสีแดงนะครับ อันนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลมาลาเกสนะครับ รุ่น หนึ่งจุดเก้า นะครับ Elegant นะครับ Elegant สังเกตง่ายๆนะครับ ก็คือล้ออัลลอยนะครับ ล้อแม็ก สิบแปด นิ้วนะครับ อ่า ล้อ สิบแปด นิ้วนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ นี่นะฮะ บริเวณครอบกระจกนะครับ ครอบด้วยสีดำนะครับ ตัดเส้นด้วยสีแดงนะครับ อันนี้คือเป็นการแต่งให้ดูเท่ดุดันบึกบึนนะครับ ข้างล่างนะครับ มีท่อนะครับสองท่อนะครับ ชายกันชนนะครับ ด้านท้ายนะครับ เป็นสีดำเดินเส้นตัดขอบด้วยสีแดงนะครับ ดูเท่สปอร์ต แล้วก็ดุดันมากๆนะครับ นี่คือ All New Isuzu Mu X นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Elegant นะครับ อ่า ทีนี้นี่คือ Mu X นะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านนอกก่อนนะครับ อ่า ด้านนอกบริเวณตรงนี้นะครับ จะมีรถปิกอัพแต่งซิ่งหลายคันเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ Highlander เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับ ด้านหน้า ฝากระโปรงนะครับ ยอดฮิตที่สุดในตอนนี้นะครับ คาร์บอนนะครับ Monza เอฟ วัน นะครับ แม็กและยางนะครับ เปลี่ยนสเปคได้ตามใจชอบเลยนะครับ ชอบแบบไหนเลือกลายแบบนั้นได้เลยนะครับ เรามีโปรพิเศษที่จะมอบให้กับทุกๆท่านที่สนใจเรานะครับลานจอดด้านบนเนี่ยจะมีรถแต่งหลายคันเลยนะครับ คันแรกนะครับ ตัวนี้เป็น Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ แต่งด้วยชุดแต่งของสเกิร์ตนะครับ รอบคันนะครับของ Ultimate นะครับ แม็กยางเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กและยาง สิบแปด นิ้วนะครับ มีการจัดทรงให้เรียบร้อยเลยนะครับ จัดทรงหน้าสองหลังสามนะครับ หรือลูกค้าบางท่านอยากได้หน้าสองหลังสี่ จัดทรงแต่งทรงได้เลยนะครับ ฝากระโปรงนะครับ Monza เอฟ วัน นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่งเอาใจวัยรุ่นนะครับ น้ำหนักเบาทนทานนะครับ เท่ดุดันสปอร์ตครับ อันนี้คือคันที่สองนะครับสำหรับรถปิกอัพนะครับ ไปดูคันที่สามเลยครับ เป็น Space Cab เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า เลือกแม็ก เลือกยางคนละลาย เอาใจวัยรุ่นนะครับ เอาละครับ มาดูชุดแต่งของเรานะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับของ Ultimate นะครับน้องโจ้ pan ไปดูเลยนะครับ แม็กยางเลือกได้ตามใจชอบนะครับ ชอบแบบไหนสั่งแบบนั้น และที่สำคัญนะครับน้องโจ้ครับ ไฮไลท์สำคัญของเราที่แต่งทุกคันเลยก็คือว่าฝากระโปรงคาร์บอนมอนซา เอฟ วัน นะครับ และมาดูคันที่สี่นะครับ นี่คันที่สี่นะครับ อ่า ทุกคันของเรานะครับ จะใส่แม็ก liner นะครับ ของแท้เลยนะครับ จากโรงงานนะครับ นี่นะครับแม็ก liner นะครับ และชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเช่นเดียวกันเลยนะครับ แม็กยางเลือกได้ตามใจชอบครับ บางท่านชอบ ที อี สามเจ็ด นะครับ หรือบางท่านชอบแบบไหนเราจัดให้ตามแบบที่ท่านต้องการนะครับ สุดท้ายมาจบที่ฝาหล่อๆเลยนะครับ มอนซ่านะครับมอนซ่า เอฟ วัน นะครับ แข็งแรงแต่เบานะครับ รุ่นนี้นะครับเป็น หนึ่งจุดเก้า Active นะครับ เรามีการเปลี่ยนล้อแม็กนะครับ และเรามีการเปลี่ยนยาง และที่สำคัญก็คือเราก็ได้เติมแต่งนะครับ ความเท่นะครับไปด้วยนะครับ ฝานะครับยอดฮิตเลยนะครับคาร์บอนมอนซ่า เอฟ วัน นะครับอ่าคาร์บอนมอนซ่า เอฟ วัน และน้องโจ้ครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ภายในกันครับ เห็นใสๆชัดๆเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้า Active นะครับ จะเป็นรุ่นเบาะผ้าสีดำ เราได้มีการเปลี่ยนนะครับ เพื่อเอาใจคุณลูกค้านะครับ คันนี้นะครับ แต่งซิ่งเตรียมส่งมอบนะครับ ก็คือเราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังคุณสมบัติพิเศษนะครับ หนังแท้นะครับ ป้องกันนะครับ ฝุ่นนะครับ ไม่เก็บฝุ่นนะครับ ที่สำคัญคือไม่สะสมความร้อนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทำความสะอาดง่ายด้วย เพราะฉะนั้น รถทุกคันที่ซื้อกับเรานะครับ อยากได้แบบไหนชอบแบบไหนนะครับ ถามได้จัดโปรให้ได้ทุกความต้องการนะครับเอาละครับ จุดแรกเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราก็จะมีการวัดอุณหภูมิก่อนนะครับ อ่าอุณหภูมิร่างกายปกตินะครับ แล้วเราก็จะมีการนะครับ ฉีดนะครับ นี่นะฮะข้างล่างก็จะมี แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะครับอ่าน้องโจ้แพนไปให้เห็นหน่อยนะครับ ความหรูหรา ความสวยงามนะครับเฟอร์นิเจอร์ใหม่นะครับเคาน์เตอร์ใหม่นะครับ ติดสติกเกอร์ใหม่นะครับ อันนี้คือบริเวณโชว์รูมที่มีการปรับปรุงอย่างสวยงามนะครับ ค่อยๆแพนไปนะครับ อ่า เดี๋ยวดูในจุดโชว์นะครับอ่าจุดโชว์นะครับเห็นไหมครับอ่าเราก็จะมีการแต่งอย่างสวยงามเลยนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในนะครับน้องโจ้ครับดูภายในเลย อันนี้รถที่โชว์บนโชว์รูมนะครับทุกคันเราก็จะแต่ง นะครับแต่งแม็กแต่งยางนะครับอย่างสวยงามนะครับ นี่นะฮะรถโชว์บนโชว์รูม ข้างในนะครับด้านหลังน้องโจ้นะครับก็จะเป็น All New Isuzu Mu X นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับรุ่น Ultimate นะครับ สีเงินโบฮีเมียนนะครับ แล้วก็จะมีรถแต่งโชว์และข้างในอีกคันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรถ All New Isuzu D-Max นะครับ X Series นะครับ X Series นี่นะครับ โอเคนอกจากจะดูรถบนโชว์รูมแล้วนะครับน้องโจ้พาไปชมเลยครับ อันนี้คือเป็นบริเวณจุดของโชว์รูมเราที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ นะฮะ จอข้อมูลข่าวสารโปรโมชั่นนะครับเรามีบริการป๊อปคอร์นนะครับ แต่ตอนนี้เนื่องจากเป็นตอนเย็นแล้วนะครับเรามา รีวิวไลฟ์สดกันตอนเย็นเราก็ เก็บอุปกรณ์ไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีบริการป๊อปคอร์น ให้ลูกค้าที่มาใช้บริการไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงหรือว่ารถเข้าศูนย์บริการเนี่ยก็ มีบริการให้นะครับรวมทั้งเราจะมี กาแฟนะครับแล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะครับนี่ฮะ เราจะมีแก้วเป็นแก้วกระดาษนะครับ เสิร์ฟเรียบร้อยแล้วก็แยกกันทานทานเสร็จแล้วก็ทิ้งเลยนะครับอ่าเนี่ยนะฮะในส่วนของห้องนี้นะครับ มั่นใจว่าหลายๆท่านที่มากันเป็นครอบครัวนะครับจะชอบนะครับ เดี๋ยวพี่อเล็กพาเข้าไปดูเลยนะครับ อ่าน้องโจ้เข้ามาก่อนเลยครับ นี่เลยนี่เลยนะครับชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นนะครับอ่าน้องโจ้ครับไอศครีมฟรีนะครับสำหรับลูกค้าออกรถใหม่นะครับเห็นไหมครับอ่ามีหลายแบบให้เลือกนะครับน้องโจ้แพนให้ดูเลยนะครับ มีหลายแบบให้เลือกเลยนะครับ แล้วก็ข้างในนี้นะครับก็มีเรามีน้ำบริการนะครับน้ำดื่มบริการนะครับเห็นไหมฮะ น้ำดื่มบริการน้ำเนี่ยตอนนี้เราใช้บริการเป็นน้ำถ้วยแล้ว แล้วก็มีหลอดสำหรับบริการ เหตุผลก็คือ ใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งนะครับจะได้ไม่เป็นการ เพิ่มในเรื่องของพาหะของการที่ใช้แก้วซ้ำแล้วก็เอามาใช้กับลูกค้าท่านอื่นเพราะฉะนั้นเราใช้เสร็จเราทิ้งใช้เสร็จเราทิ้งนะครับ นี่คือชั้นบนนะครับห้องแรกนะครับชั้นบนห้องแรก มีทีวีให้ดู นะครับเห็นไหม อ่า หรูหราสะดวกสบายนะครับอ่าน้องโจ้แพนให้เห็นทั้งห้องเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับบรรยากาศดีนะครับ อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวไปห้องข้างนอกก่อนเลยนะครับอีกห้องหนึ่งนะครับ เอาละครับห้องนี้นะครับ เป็นห้องไฮไลท์นะครับที่พี่เล็กนะครับ ภูมิใจนำเสนอเลยนะครับโอ้โหเข้ามานี่แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ลำดับแรกเลยมาดูม้าตรงนี้ก่อนเลยนะครับโอ้โห ตกแต่งสวยหรูมากเลยนะครับนี่เห็นไหม และ ตั้งแต่แรกนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะได้เห็นนะครับความสวยงามนะครับความหรูหราความทันสมัยนะครับของโชว์รูม อีซูซุสยามซิตี้นะครับสาขาเกษตรนวมินทร์ตมที่สองหกสองนะครับ พี่อเล็กหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกๆท่าน จะมีความสุขกับการที่พี่อเล็กเนี่ย พาทุกๆท่านมาชมโชว์รูม และพี่อเล็กอยากจะแนะนำว่า ทุกๆท่านที่ออกรถไปนะครับไม่ว่าจะออกรถจากโชว์รูมไหน ออกรถจากดีลเลอร์ไหน สามารถมาใช้บริการได้นะครับที่ อีซูซุสยามซิตี้สาขาเกษตรนวมินทร์แห่งนี้นะครับ และถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ โปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นรถปิกอัพ หรือรถ มิวเอ็กซ์ นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับไว้คอยบริการทุกๆท่าน ขอให้ท่านนะครับติดต่อเข้ามานะครับใน Facebook อีซูซุสยามซิตี้สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับเรามีพนักงานนะครับที่จะคอยบริการคอยตอบคำถามของท่านในทุกๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ที่ท่านสนใจและโปรโมชั่นที่ท่านต้องการ แล้วพบกันใหม่นะครับกับ อีซูซุสยามซิตี้นะครับ on tour พี่อเล็กจะพาไปชม อีซูซุสยามซิตี้นะครับในแต่ละสาขา จะพาไปชมสาขาไหนต่อจากนี้ คอยติดตามต่อไปนะครับสำหรับวันนี้พี่อเล็กนะครับขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้ความสนใจและติดตาม สวัสดีครับ